มาทำสิ่งนี้กัน
เก้าชั่วโมงแล้วตั้งแต่จอร์จออกจากแคมป์เมื่อไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาวันนี้หรือเปล่า แมทกำลังหาอาหารของเขาเอง
โอ้โห ดูนี่ดิ โอ้ยค่อนข้างมั่นใจว่าพวกนี้เป็นไข่นกกระทา และนี่เป็นรังนกกระทามหัศจรรย์มากเลย แต่ว่าผมเห็นเปลือก ผมไม่อยากปล้นทั้งรังอะนะเพราะว่าจะมีนกกระทาที่หัวเสียมากผมก็เลยจะเอาไปสักแค่สี่ห้าอาจจะหกฟอง จะได้ทำอะไรเพื่อกินเป็นอาหารได้ อ้า เห็ดและไข่ นั่นเป็นส่วนผสมที่อร่อยและน่ารัก มันง่ายมากที่จะทำไข่คน อ่าแต่ว่าง่ายมากด้วยที่จะทำให้สุกเกินไป แค่เพราะเราอยู่ในป่าไม่ใช่ข้อแก้ตัวที่จะทำไข่ออกมาได้ไม่ดี อืมอร่อยมากๆเลย อร่อยจริงๆนะฝีมือเรา
ไข่นกกระทากับเห็ดให้แหล่งพลังงานที่สำคัญกับแมท
ฟังดูเหมือนกับเสียงหมาแต่จริงๆแล้วเป็นเสียงกวาง มันกำลังร้องใช่ นั่นไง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 เยี่ยมเลย มองลงไปที่ปลายทางที่ไกลนั่น ผม ไม่คิดว่ามันเห็นเรานะแต่ผมว่าผมจะทำแล้ว
กวางอยู่ห่างไปหนึ่งกิโลเมตร อีกฟากของพื้นที่ที่เป็นหินเพื่อเข้าไปใกล้พอจะยิงจอร์จต้องเคลื่อนที่อย่างช้าๆและอยู่ใต้ลม
ท้ายที่สุดในการล่ากวางมันมีการดมกลิ่นและการได้ยินที่ดีสุดๆไปเลยล่ะจริงๆนะ ให้ตายสิมันไปแล้ว
หลังจากตามกวางอยู่ สี่สิบห้า นาที จอร์จก็ไม่เห็นเหยื่อของเขา
บางครั้งแค่เป็นวิธีการล่า แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ผล
ผมกำลังหวังว่าจะมีโปรตีนมาส่งที่แคมป์ตอนเย็นวันนี้นะ มันแค่ดีที่จะใส่อย่างอื่นกับมันนี่ดูเหมือนหญ้าแต่จริงๆแล้ว มันคือหัวหอมป่า อ่านี่ไง อร่อยมากว้าวนี่เหมือนสุดยอดเลย มันเหมือนสวรรค์ของคนเก็บของป่าเลยนะ คุณเหมือนสะดุดสิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลา ตรงนี้นี่อร่อย กลิ่นแรงมาก อืม โอ้ อ่ามีอีกต้นนี่ นี่เป็นอะไรที่เรียกว่าโกโบ เป็นพืชที่ถูกลืมนิดหน่อย แต่ว่าเป็นแหล่งแป้งและคาร์โบไฮเดรตที่ดีมากเลย อันนี้เยี่ยมมาก อยากจะลองมันมาก อืม นี่ไง สุดยอดน่ากินจัง
เจอขี้กวางอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณหิวพอคุณก็สามารถที่จะหยิบเมล็ดพืชและสิ่งอื่นๆออกจากขี้ของมันได้เลย ถ้าให้ผมอยู่ที่นี่สักหกเดือนผมอาจจะหยิบ แต่ตอนนี้ผมยังไม่หิวขนาดนั้น ผมเบื่อที่จะเดินไปมาอยู่ที่นี่แล้ว
ตลอดทางในวันที่ยาวนานนี้ จอร์จเดินป่ามา เก้า กิโลเมตรจากแคมป์
ค่อนข้างน่าผิดหวังและผมหิวมากตอนนี้กำลังหนาวด้วย น่าจะเพราะผมไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันยกเว้นแค่หญ้านั่น สิ่งที่ผมจะทำก็คือหาที่พัก และก็นี่ก็เกือบชั่วโมงที่มหัศจรรย์มาก มันเป็นชั่วโมงสุดท้ายก่อนพระอาทิตย์ตก ถ้าจะมีอะไรเดินออกมา มันก็จะต้องเดินออกมาในชั่วโมงต่อไปนี้หวังว่าอย่างนั้นนะ
ตอนเย็น กวางและชามวาออกมากินหญ้า มันเป็นโอกาสสุดท้ายของจอร์จในวันนี้
ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่นี่ มากว่าชั่วโมงหนึ่งแล้วเมฆเคลื่อนเข้ามา แล้วก็เคลื่อนเข้ามาเร็วมากด้วย รู้สึกแย่ทำให้การล่าคืนนี้ของเราเอ่อมันคงจะพังไปด้วย
เมื่อไม่มีเวลาให้กลับไปก่อนจะดึก จอร์จเลยต้องนอนข้างนอก
กำลังจะลงไปหาหนึ่งในต้นไม้ใหญ่พวกนั้น ด้านใต้ลมของของเนินน่ะผมจะได้มีที่พักและจุดไฟ
ที่ความสูงนี้มันจะไกลจุดเยือกแข็งเร็วๆนี้ หลังพระอาทิตย์ตกการขาดอาหารและการหมดแรงสามารถนำไปสู่ไฮโปเทอร์เมีย
ฮะระวัง อ๋อ
จอร์จต้องการไฟที่จะอยู่ได้ทั้งคืน
สิ่งที่ผมกำลังทำผมเซาะสิ่งนี้เพื่อจะทำให้มัน กึ่งเรียบมันจะตั้งอยู่ที่ด้านบนของไม้อีกท่อน
จอร์จกำลังก่อไฟแบบไม้ยาว ไฟนี้จะอยู่ระหว่างไม้สองท่อนที่หนา เมื่อขอบในของไม้ติดไฟ อากาศที่เย็นจะถูกดูดเข้าไปอย่างต่อเนื่อง ซึ่งน่าจะทำให้มันติดอยู่ทั้งคืน
ผมมีไม้ที่หนาสุดอยู่ข้างใต้นั่นคือสิ่งที่ผมจะจุดไฟไว้ที่ด้านบนเมื่อไฟติดแล้วผมจะมี ฐานถ่านอยู่และวางไม้ ไว้ตรงนั้นแล้วก็เผาไหม้ทั้งคืนต้องหาไม้แห้งหน่อยเศษไม้เศษใบไม้ทำเชื้อไฟ การเตรียมการค่อนข้างสำคัญนะคุณจะต้องมีไม้แห้งที่พอมีผมมีเปลือกของต้นเบิร์ชแล้วก็ข้างนอกนั่นก็มีเปลือกเบิร์ชเยอะผมจะขูดมันด้วยมีดขณะที่ผมฉีกมันออกก็จะสร้างผงที่ละเอียด เอามาติดไฟได้มันจะติดไฟง่ายขึ้นกว่าเดิมนี่แบบนี้ มันจะลุกเป็นไฟไหมนะ นั่นไง โอเค ผมจะเก็บมีดใหญ่ไว้ใกล้ๆเพราะว่าอาจจะมีหมีมา ค่อนข้างยากที่จะมีกำลังใจที่ดีในตอนนี้นะ คิดถึงครอบครัวผมคิดถึงลูก แม้กระทั่งคิดถึงเมีย ผมอยู่บนเนินเขานี่มานานเกินไปแล้ว
ผมทำได้โอเคมีอาหารจำนวนมากมันค่อนข้างเล็ก ไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดเอาไว้ จอชออกไปล่าสัตว์หวังว่านั่นจะเป็นสิ่งที่ดี หวังว่าเขาจะเจออะไรบ้างอะนะจะได้มีอะไรกิน
เป็นคืนที่ไม่ธรรมดา อ่า ตอนนี้ผมคงจะต้องกลับไปที่หน้าผาบนนั้นแล้วก็ดูว่าจะเจออ่าแชมมี่ไหมการเดินในป่าและหวังว่าจะเจอตัวใดตัวหนึ่งมันไม่ใช่ทางเลือกจริงๆที่เราต้องการ
จอร์จไม่ได้กินอะไรมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว ตั้งแต่ออกจากแคมป์เขาใช้พลังงานไป สามพัน แคลอรี่ เขาตรงขึ้นที่สูงเพื่อหาชามวา
ตรงนั้นตรงนั้นเรามีตัวหนึ่งมองเราอยู่ตรงนั้นเลยเห็นไหม เราเพิ่งทำมันพังโอ้น่าหัวเสียชะมัดเลย โอ้ อย่างที่เกิดขึ้นมีสองตัวบนนี้ แล้วมันก็ได้กลิ่นเราแล้วก็เห็นเราทันทีเพราะว่าแชมมี่มีตาที่เห็นได้ไกลกว่าเราถึงสิบหกเท่านี่เลยทำลายการล่าของเรา โอ้ ผมรู้สึกแย่มากเลย เราจะต้องกลับไปที่แคมป์แล้วก็หาอะไรกินให้ได้ มันมหัศจรรย์ที่ผมท้อถอยถึงขนาดนี้พูดตามตรงนะ ผมท้อถอยจริงๆ ผมพอแล้วดีกว่า มันแย่มันห่วยมากสองวันนี้เป็นวันที่ห่วย เดินทางเยอะแยะแต่ไม่ได้อะไรสักอย่างเลยห่วยจริงๆไม่ได้เรื่องได้ราว โอ้
ค่อนข้างจะสายแล้ว และไม่มีวี่แววของจอชไม่แน่ว่าผมจะอยู่ตามลำพังไปอีกนานแค่ไหน คือค่อนข้างเบื่อแล้วเริ่มพูดกับตัวเองแล้วเนี่ย
อืม